อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายเกม ROV มาแนะนำ แอดมินต้น TP7 เพจนี้มีผู้ติดตามมากกว่า 170,000 คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่โกง ใครกำลังมองหา ID คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ราคา ID เริ่มต้นเพียง 30 บาท แนะนำเพจนี้เลย จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม ไปชมคลิปกัน มาแล้ว ตุ่นมากระพอย บริการเติมเกมตลอด 24 ชั่วโมงไม่มีวันหยุดเติมเกมราคามิตรภาพ ไม่มี refund เติมเข้าชัวร์ปลอดภัย 100%บริการเติมเกม ROV ใช้แค่ Open ID ไม่ต้องกลัวโดนโกง กดที่รูปโปรไฟล์มุมซ้ายบน กดรูปฟันเฟืองและเลือก Open ID คัดลอกส่งให้แอดได้เลย Open ID ต้องมีแต่ตัวเลขเท่านั้น เพียงแอดไลน์แอดเติมไวจัดต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามเพจตุ่นมากระพอยเพื่อติดตามข่าวสารเกมใหม่ๆไว้ด้วยนะครับ ตุ่นมากระพอยให้บริการเติมเกมมากมายในราคาแสนถูก กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่หลงเข้ามาดูทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ GG Channel กันอีกแล้วครับผม วันนี้แล้วก็มาอยู่ในเกม ROV ในโหมด Carano Chess กันอีกเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับผมโอ้โห เปิดมาก็ได้ไอเทม2ชิ้นนะครับ และไอเทม2ชิ้นแรกของผมนั้นมันก็คือ สมุดเขียวกับเขียวครับคุณผู้ชม บอกเลยว่า โคตรตึงอะครับ ไอเทมออกมาต้นเกมแบบนี้บอกเลยว่าโคตรตึงครับคุณผู้ชม แต่คอมโบที่ผมจะเล่นในวันนี้ครับ ตึงกว่าของแน่นอนครับคุณผู้ชม นั่นมันก็คือคอมโบ6 carry ครับคุณผู้ชม ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการแตกให้ผมด้วยนะครับ ไป มา ได้ของดีเกินนะครับ มันก็ต้องโยนสักหน่อยเพื่อเป็นพิธีรีตองธรรมเนียม <laughs> ไปครับ ตอนนี้ก็จะเป็นต้นซีซั่นของ carano นะครับรีมาได้ไม่กี่วันแล้วก็โยนกันให้พอใจไปเลยนะครับคุณผู้ชม ไป ตอนนี้ผมมี อายาเตะนะครับผม แล้วก็มีคิวเลน2ดาว แล้วก็น้องเฮเลนครับ น่าจะสู้ได้ โอ้โห บ้านนี้เกราะเกิด2ชิ้นนะครับผม เกราะเกิด2ชิ้นนะครับ เกินไป นี่ครับ โอเค สวย เริ่มต้นมาด้วยดีครับคุณผู้ชม ได้2ชิ้นแรกโอเคก็ดีแล้วนะครับผมก็สำหรับ combo 6 carry นะครับผมก็จะเอามา combo กับ3 Demon Hunter ลูกรักนะครับ ฟอเรนติโนมา เดี๋ยวล็อกไว้ก่อน เอามา combo กับ ทางด้านของ3 Demon Hunter ลูกรักนะครับผมนะแล้วก็ อีก2ตัวเนี่ย เนื่องจาก ไอ อะไรนะฉีนะครับที่เข้ามาใหม่นะเป็นเซนกับ assassin นะผมก็เลยเอาเข้ามาใส่ด้วยนะครับผมยอนจะได้ยิงติดใบนะครับแล้วก็มี assassin ในการทำ CC ด้านหลังนะครับมันไม่ได้แรงนะแต่ทำ CC ให้มันตะกุกตะกักแล้วกันแบบเพต้าถ้าเกิดไม่ได้เป่าก็เตะอัดเข้าไปนะครับผม โอเคครับ รอบนี้ชนะไปนะครับผม เดี๋ยวผมอัพ ขึ้นดีไหม บ้านนี้อัพขึ้นเดี๋ยวเราอัพขึ้นมั่งดีกว่านะครับเอาเดี๋ยวซื้อฟอเรนติโน่เนาะ เฮ้ยบ้านนี้มีสลับนะฮะ ลงอันนี้ไปก่อนละกัน ได้2 B นะครับเผื่อเจอนะครับ ไม่เจอก็แล้วไปนะครับผม ก็เราก็ลงฉีไปนะครับปกติเนี่ยผมจะลงเป็น ช้างนะช่วยในการล้างสถานะให้ carry เนี่ยอึดด้วยแล้วก็ ตายยากได้ยิงรัวๆนะครับผมแต่ผมก็จะให้ตอนนี้เทพยอนก็เป็นตัว damage หลักนะครับผมนะ อีกตัวหนึ่งก็ขาดไม่ได้ก็คือน้องม้านะครับซึ่งเรามี item มารอแล้วโอ้โหตอนนี้เขาจะโกงครับคุณผู้ชม เหลือจะเชื่อนะครับผม ขาย เลนทิ้งไปเลยแล้วกันเนาะจะได้เป็น40เหรียญนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะครับตามเมื่อกี้ก็เล่นไปนะแต่ก็ไม่แตกนะครับเนื่องจากตัดเลือดไม่มาครับคุณผู้ชม ก็เลยได้ที่3นะตัดเลือดไม่มานะ ได้แต่ของแท้งอะ carry เล่นของแท้งอะงงปะล่ะ ซึ่งผมนี้จะเล่นแต่ combo ที่ผมอยากจะเล่นนะครับผมของอะไรมาผมก็จัดได้หมดอะเนี่ยดู ดีนะ2ชิ้นแรกดีครับผม ดาบคลิกับ ไอ้สร้อยเขียวๆมาแล้วเป็นไงล่ะ รู้เรื่องนะครับ มาเวเลสมาลงดีกว่าเฮ้ยฟอเรนติโนเอ้ยอะไรวะ ไฮเตะอีก2ตัวนะครับผม อาเวเลสมาคู่กับทางด้านของฟอเรนติโนนะครับ โอเคียวให้ฟอเรนด้วยดีกว่านะ มาบ้านไหนมีอันนี้แรงเบเกอร์อยู่ตรงกลางนะผม เอาเคียวมากัน ทิมนะ ระหว่างกลางเนาะ ก็ถ้าเจอ บ้านเราเขาก็จะเอาฟินิกไปนะครับแล้วก็มีฟอร์เรนรับอยู่นะโอ้โหพูดถึงก็เจอปั๊บเลยนะครับเหมือนตาเห็นนะครับโอ้เป็นไงแทงเข้ามาเคียวยังไม่แตกนะครับผมแล้วฟอร์เรนผมเคียวแตกแล้วก็ว่าไงแทงสวนดิโอ้ยตายก่อนครับแต่ว่าน่าจะชนะนะ แลสครับผมสวย รับไว้แล้วนะครับผม รับไว้แล้ว โอ้เอาอะไรดีล่ะ เอาอบดีกว่านะครับเพราะว่า ตาเนี้ยไม่เรียกได้ว่าแทบจะไม่ได้ใช้พลังงานเลยนะเป็น carry นะครับผมซึ่งดาบคริ ดาบสายฟ้าอะไรมาได้หมดนะครับกรงเล็บอะไรเนี่ยมาได้หมดเลยกรงเล็บยิ่งดีนะครับให้เทพยอนนะครับผม รับได้หมดนะครับในตานี้นะ ยังขึ้นไม่ได้เนาะ อันนี้ก็ใช้คิวเลนมาช่วยก่อนนะครับผม ซึ่งตัวละคร6 carry ครับที่พอจะแบกได้มี สง่าราคีเอ้ยสง่าราศีนะครับตอนนี้ต้นเกมก็จะเป็นไฮยาเตะนะครับเทพยอนก็ออกมาเหมือนกันแต่ว่าเรายังไม่มีไง แล้วก็มีพวก รุกเนี่ยนะครับเอามาคู่กับ คิวเลนก่อนนะครับก็น่าจะดีนะครับผม ก็น่าจะดีนะครับ แต่ต้นเกมเราควรจะมีฟอเรนติโนไว้ค่อนข้างที่จะดีนะเป็นตัว True Damage นะครับผมถ้าเจอนอร์แมนฮิลเนี่ยมันก็จะเหนื่อยนะแล้วเราไม่มีตัดเลือดนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็ยังไม่มีนะครับผม แลสไป เอาอาริสมาลงก่อนกับแลสดีกว่าครับจะได้เป็น นี่ครับ3นอร์แมนด้วยนะครับเอามาใช้ไปก่อนนะ แลสเรา2ดาวแล้วน่าจะช่วยได้อยู่นะครับ ไอเทมเราเนี่ยถือว่าดีนะครับในตาเนี่ย ถือว่าดีนะ แต่ combo ที่เราเล่นนั้นไม่รู้นะครับผมแต่จริงมันก็เล่นได้แหละสำหรับ6 carry นะครับผมแต่ใครจะเล่นก็โปรดใช้ควยด้วยนะครับผมคิดวิเคราะห์แยกแยะโปรดใช้จักรยานในการรับชมนะครับไปฟอเรนติโนนี่ทิมหัวก็ไปดีครับแลสจะงัดจ้างัดไฮยาเตะผมโอ้โหอย่างนี้ผมแพ้แล้วโดนฮิวขึ้นมาอีกเรียบร้อยผมแพ้หรือเปล่าวะ4-1 4-1อะไรกันครับ นี่ ความเกรียนความโกงความเกินของฟอเรนติโนมัน1ดาว มันเกินไปเพื่อนๆมันไม่ควรมีที่ยืนในสังคม ทุกคนโปรดแบนฟอเรนติโนเถอะ 4-1 เอามันไม่ลง ไง เหลือจะเชื่อ ตอนนี้ผมลงเป็น ลูกกับ คิวเลนนะครับได้2เฟเดอร์ก็จะยิงเร็วขึ้นหน่อยรอบที่9น่าจะตึง ไหวไหมเนี่ยน่าจะไหวอยู่ครับ โอ้โหไม่ไหวแน่เลยวะ โดนละโดนละโดนละอ้าวไม่โดนไม่โดนไม่โดนสวยสวยสวยอย่างนี้ชนะแล้ว แลสงัดหน้าก่อนสวยครับ เหลือ2ตัวเหลือ2ตัว โอเค โอเคครับเสียก่อเกิดครับแล้วก็ซอยสิลูกซอยสิ ชนะต่อเนื่องไปครับ งานนี้ครับเจ๋งแจ๋วฮะ เดี๋ยว ท้ายเกมเดี๋ยวดูกันครับ <laughs> ผมละกลัวไอเทมถัดไปเหลือเกินนะครับผมอยากได้ตัดเลือดก่อนนะตอนเนี้ยเพื่อเป็นการยับยั้ง support ก่อนนะเพราะว่าช่วงนี้ support เยอะเหลือเกินนะครับผม ตอนนี้รอบที่10นะครับก็ยัง100เต็มอยู่นะด้วยบารมีของฟลอเรนติโนและไฮยาเตะสมุดเขียวนะครับผม ว่าละ ไอเทมเป็นไงล่ะ คุณหลอกดาวอ่ะหลอกดาวอ่ะ2ชิ้นแรกอ่ะ หุยนาคอสมาอย่างไวครับตอนผมเล่น ไอพวกไอ้นี่นะไม่มานะ โอเคมีเทลมาตอนนี้เราครบ6 carry ได้แล้วนะครับผม ไม่คุ้มนะนี้ดีกว่า buff ตีเร็วด้วยแล้วก็เอานอร์แมนใช้ไปก่อน เดี๋ยวเลเวล8เดี๋ยวลง4 carry นะครับผมเพราะว่าตอนนี้ลง6 carry เนี่ยมันจะบางมากนะครับแล้วก็ไม่มีตัวยืนให้เราด้วยนะครับผม มา โอ้โหเจอ โอ้ยบ้านนี้ก็ของดีนะแล้วฟอร์เรนเขาแบบ2ดาวอ่ะตึงๆอ่ะ stun ได้เปล่าโอ้โหไม่ทันการ มาละตูดระเบิดตูดระเบิดครับคุณผู้ชม ตูดระเบิดครับณจุดนี้เรียบร้อยเรียบร้อยมีร้อยก็เรียบครับเจออย่างนี้ ซับฟ้าไป ไก่อาไม่ต้องซับฟ้าเดี๋ยวใส่ให้ ริกเตอร์นะครับผมริกเตอร์ก็ได้ให้ฉีก็ได้ให้ เออร์เรลก็ได้นะครับผม เนี่ยถ้าผมใช้เออร์เรลมาพอดีเลยถ้าผมใช้ช้างนี่ผมยิ้มเลยนะแต่ผมไม่ได้ใช้ไง ไอเทมอย่างมานะครับ ไอตานี้เรา จะไม่ได้ใช้ช้างเหมือน คลิปก่อนๆนะครับที่เป็น carry กับ3 Demon Hunter แล้วก็มีช้างแล้วก็มีม้านี่ไม่ใช่นะครับในตานี้ผมนี่ เอาช้างออกเลยครับเน้นอึดอย่างเดียวแล้วกัน นี่อะไรแอสซินฟอร์เรนนะครับผม โดนแล้วเฉียดตูดไปครับฟอเรนติโนผมแล้วก็แทงสวนไป ไหวปะเนี่ยชนะอยู่มั้งโอเคโอ้โห ดูทรงแล้วไม่น่าจะชนะ อึดเกิน อึดเกินไปบอก <laughs> อึดเกินไปไหมครับ อ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูทรงแล้วน่าจะชนะป่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ดีนะมีไอ้ สร้อยเขียวอะกระตัดเลือดอะเหลือเชื่อ โกงความตาย คลิกซี่ไป ลงเป็นเอลเลย มา มาครับ สตันฟอร์เรนได้ไหมโอ้โหฟอร์เรนติโน่เขามีแรงเบเกอร์ครับ โอ้โดนแล้วผมโดนแล้วผมโดนแล้วผมโดนแล้วนั่นไงหายเลย โอ้ my god เรียบร้อยลบไปอีก12แต้มครับเหลือ80รัวๆเลยครับ ตอนนี้รัวๆเลยครับคุณผู้ชม น่าเศร้า โอ้แต่บ้านนี้เหลือ25ให้เขาไปเถอะครับผมไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะแตกก่อน ผมจะได้ลง6 carry นะครับผม ให้เขาได้เห็นผลงานของผมก่อนนะครับ ไป รอบถัดไปเนี่ยผมสามารถลง6 carry ได้เลยนะครับตอนนี้ผมไม่ลงเป็นยังไม่ลงเป็น ครึ่ง Demon Hunter นะครับเพราะว่า ตัวมันยังบางอยู่นะแวนก็ดาวเดียวเออร์เรอร์ก็ดาวเดียวนะครับผม ไหวบอ บัตเตอร์ไฟจะไหลใช่ไหม เออไหลปะไหลปะละไหลหรือ stun โอ้โหไหลแรงอยู่แล้วอ้าวตายโหงไปแล้วครับผม เรียบร้อยผมตายโหงอ้าวเฮ้ย มีแววมีแววมีแววชนะไม่ชนะแล้วครับ เรียบร้อยอื้อหือตายโหง รอบที่14เหลือ76โอ้โหเสียดายเพต้านะแต่ว่า ผมไม่ใช้ไงผมจะไม่เล่นไง6 carry ไปครับไหน6 carry กับ เรียกว่าอะไรนะ2 Demon Hunter นะครับผมจะยืนยังไงดีอะ จริงๆเนี่ยเทพยอนเนี่ยควรจะเป็นตัวแบกตั้งแต่เริ่มเกมมานะครับแต่ว่า ตานี้คือ ได้ช้ามากแล้วก็ ไม่ได้ซื้อเผ่าเซนไว้ด้วยซึ่งตอนนี้ก็ลงไปเลยครับโอ้โหไอเทมอย่างเข้าอะครับคุณผู้ชม ไอเทมอย่างเข้าครับเล่น6 carry ได้ดาบคีได้ดาบสายฟ้านะครับผม ประชดเว้ย เห็นแล้วแบบ กำหมัดครับคุณผู้ชม โอเคริกเตอร์กับ ไป3 Demon Hunter ครับผม เขียว อันนี้ให้ริกเตอร์นะครับ อันนี้ให้เทลจะได้เปิดเลยนะอันนี้ ผมจะให้ริกเตอร์ดีไหมจะได้ค้ำหัวได้นานหน่อยหรือว่าเทลดี แต่เนี้ยเราอึดแล้วนะเราอึดแล้วเราเป็น3 Demon Hunter แล้วนะครับเราอึดหน่อย เทลแล้วกัน น่าจะแบกได้ดีหน่อย ตอนนี้คือยอนผมดาวเดียวก็เถอะแต่ว่าแรงแน่นอนครับอันนี้เป็นอะไรครับเนี่ย มีเอลมีฟอร์เรนนะครับมีฟอร์ผมกลัวฟอร์เรนติโนตัวเดียวแหละเนี่ยตอนนี้ ยิงไปดีครับแล้วไงครับแล้วไงดูเทพยอนครับซอยครับโอ้โหโคตรแรงครับเทพยอน ซอยอย่างแรงครับคุณผู้ชมแต่ว่าเทลนี่เนสตันนะครับผมแต่ว่ายอนผมซอยอย่างแรงครับ สมแล้วก็เป็นตัวแบกของ carry นะครับผม เป็นไงแล้ว เกือบแตกไปดีครับ รอบที่16นะครับผมมา ดู เหรียญดูบัตรกันดีกว่าดูหินดูบัตรอันได้อะไรเอ่ย นอร์แมน มันต้องกงเล็บแล้วล่ะ บอกเลยว่าเทพยอนผมเฉิดฉายแน่นอนนะครับณจุดนี้นะฮะ อันนี้ไปเลยให้ไปเลย ผมต้องห้อยคาถาดูดเลือดไว้อันหนึ่งนะครับ เพื่อความมันยอน2ดาวด้วยบอกเลยว่าเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้ว แต่ตอนนี้แผงหน้าโคตรบางครับแต่แผงหลังนี่โคตรปึกนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นเทล2ดาวยอน2ดาวไฮยาเตะ2ดาว ฟินิกซ์2ดาวนะครับผมส่วน ข้างหน้านี่บางเชียบนะครับ อันนี้เราไม่ต้องกลัวใดๆนะครับนาคอสผมก็ไม่กลัวตอนนี้นะเจอด้านของ4 Element ครับแล้วก็เป็นฟอร์เรนนาคอสมาลำเลยเพื่อนลำเลยเพื่อนรออยู่ลำเลยแน่จริงก็ลำมาก่อนจะตายลำมาเลยเรียบร้อย เรียบร้อยโดนเทพยอนโดนเทพยอนไปไม่ถึงฝั่งนะครับตายโหดไปก่อนเทพยอนผมยิงอย่างโหดเหมือนโกรธใครมาเฮ้ยตัดเลือดคืออะไรวะไม่รู้จักครับผมนี่เป็นไงล่ะช้างยังแตกอ่ะ ก็คิดดูเอา มันคอมโบกายภาพครับคุณผู้ชม ใครจะออกกันเวทต้านเวทมาไม่กลัวนะเทพยอนผมยิงล้มหมดเลยนะ เนี่ยถ้ายอนใส่ ดาบสายฟ้าที่ติดคีได้นี่แรงกว่านี้อีกนะ แต่ว่าผมเอาคาถาม่วงไว้ให้ดูดเลือดดีกว่า แล้วก็ได้ damage ตอน ยอนซอยด้วยนะครับ ตอนนี้เรายังรอเซนอีกตัวหนึ่งนะเพื่อจะให้เทพยอนเนี่ยโหดถึงขีดสุดนะครับบ้านนี้เป่ากลางนะ เป่ากลาง นาคอสลำ แต่ไม่เป็น2ฟอร์เรนมันจะตายไหมล่ะ โอเคฟอเรนติโนแทงแต่ว่าแล้วไงครับยอนผมแก้แค้นอย่างทันฟันนะผมเกินไปดูยอนนี่ นะยิงเป็นแตกยิงเป็นแตกโอ้โหเกิน แตกไปเลยครับคุณผู้ชม นี่ ถึงกับนอนไม่หลับดูเห็น item ไหมโคตรตึงเล่น carry ให้ item ถูกสายจัดนะครับผมไม่รู้ผมจะดีใจหรือเสียใจดีแต่ก็ดีใจเถอะเทพยอนผมฟูนะครับ อายาเตะครับไม่รู้จะ3ดาวหรือเปล่านะครับ แต่ตอนนี้รอบที่19นะครับไม่รู้ว่าผมเนี่ยจะขึ้นเลเวล9ได้ น่าจะประมาณสัก รอบที่23 24นะครับ งั้นกราฟเรามี ไหวไหม น่าจะไหว โอเค ย้อนไม่โดนครับเฮ้ยแต่ว่าผมโดนสะท้อนไหมเนี่ยยืนคู่อย่างนี้โดนฟอเรนติโนแทงนั่นไง นั่นไงเรียบร้อยผมโดน ลูด โอ้เศร้าเลย อย่างนี้ผมเศร้าเลย โดนฟอเรนแทงคู่นะครับผม อย่าง เทลอ่ะมัน มีเคียวนะแล้วก็ได้เลือดจากสมุดเขียวกับโอ๊บนะครับมันก็เลยเลือดเยอะหน่อยแต่ ยอนผมเนี่ยเพียวๆครับเน้นยิงอย่างเดียวครับคุณผู้ชม มันเลยเรียบร้อย นี่ดีกว่า ตัว damage ที่แท้ true นี่อยู่ซ้ายอยู่ขวานะครับ เดี๋ยวรอฉี่ผมก่อนนะ บ้านนี้ไม่รอดแน่ support เหรอ ตอนนี้รอบที่20เองนะครับเหลืออยู่6หลังคาเรือนแล้วนะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมก็ยังขาดแคลนตัดเลือดนะ ไหวปะเนี่ย ถ้าเจอ support เต็มก็ไม่รู้ว่าจัดการได้เร็วขนาดไหนนะครับแต่ว่าเรามีดาบคลิอะไรของยอนอยู่อะเก่งแน่นอนนะครับ อ้าวไกอา เอาเคียวครับ เคียวให้ยอนดีไหมเนี่ย จัดของกันไม่ถูกเลยจริงๆต้องเอา ถ้าเกิดว่า ม้ามาเอาของที่เทลออกเนาะ อันนี้ ออกแล้วกันเคียวไป ไกอานี่ก็ จริงน่าให้เทลนะแต่เทลผมมาโอฟใส่นะจะได้ มีเลือดเยอะๆหน่อย นี่แหละ สายห้าจะเตะไปก่อนนะครับเดี๋ยวรอ เนี่ยหมาเอ้ามาไปหมดเลย เทลผมไปหมดเลย โอ้ยแต่เทพยอนผมซอยโหดนะโอ้เทพยอนซอยโหดเหมือนโกรธใครอ้าวตายโหงมันโดนสะท้อนนะผมเทลยิง อ้าวไหวปะเนี่ยไหวปะเนี่ยโอ้ย ลิกเตอร์ซอยลิกเตอร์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 ตัวตึงๆครับ ลิกเตอร์ลิกเตอร์ skill อีกทีดิ ป้าบ ตีไปเฮ้ย โคตรตึง ลิกเตอร์โคตรตึงครับเพื่อนๆโอ้โห เป็นไงล่ะ มีแรงเบเกอร์มีเกราะเกิดโห แต่มันขาดทอยนี่แหละเอาทอยแล้วกัน แรงเบเกอร์ผมไม่อยากได้หรอก สำหรับ6 carry ผมเนี่ย อัพขึ้นเลยครับเดี๋ยวซีเนียลลง มีฉี่แล้วโอเคเรียบร้อยครับ2เซน ถ้าอย่างนี้เอา โอฟให้ ฉี่นะครับฉี่อยู่ไหนมา แล้วก็อันนี้ เอาไกอาเอาไกอา ไกอาให้เทลก่อนเทลไหนโอเค อันนี้ให้ฉี่ โอ้ใส่ไม่ทันไปอยู่ที่ใครเนี่ยอยู่ที่เออร์เรอร์ครับก็ได้อยู่ฉีไปครับเตะหลังนะครับผมไปครับหมามีหมาด้วยครับมีหมาอยู่ทางนี้ครับเทพยอนผมซอยอยู่ครับเทพยอนซอยอยู่เฮ้ยเรียบร้อยครับหมาเขาตายนะลิกเตอร์ผม skill โอ้ยโหดจัดโหดจัดเฮ้ยเฮ้ยไหวปะเนี่ยไหวปะเนี่ยนี่มัน Fallen Element นะเพื่อนนี่ไง โอ้โห เลือดเยอะแค่ไหนก็ไม่ขนามือครับคุณผู้ชม โคตรตึง6 carry เป็นไงล่ะ ตึงไหมล่ะครับ เทล2ได้อีกตัว ดีแลกมา ผมลงเทล2ตัวเลยถ้าอย่างเงี้ย ซึ่งตัวสุดท้ายเราจะเป็นม้านะครับผมแต่ถ้าเราจบอย่างนี้ได้ก็เหลือเชื่อนะครับตอนนี้เหลือ3บ้านนะไม่น่าเชื่อนะครับคุณผู้ชม หรือเป็นเพราะสมุดเขียวที่เราได้มาอันแรกนะครับและอันอื่นก็เป็นอะไรก็ไม่รู้ดูสิครับคุณผู้ชมไอเทมเหลือเชื่อ ฉีไป เมื่อกี้มันมีโอฟก็ได้เตะเลยนะ แต่ว่าผม เอาไอ้นี่ไว้เพื่อให้มันเตะได้ต่อเนื่องนะครับผม เจอฟอร์เรนแล้วก็มีครึ่ง support โอ้ฉี่ไปถึงก็เตะนะครับผม ว่าไงนาคอสลำมาเลย เฮ้ย ยอนผมสิตาย แต่ว่าไม่ตายครับ ยอนโกงความตายครับ ดูเลือดดิ ดูเลือด ดูเลือดยอน อ้าว ตายจนได้ โดนแอนเนตสะท้อนนะครับผม เคียวมันโกงอย่างนี้นี่เองครับคุณผู้ชม บ้านนี้เจอสำรองแล้วนะ ลิกเตอร์ตัวตึงครับ โอ้โห ลิกเตอร์ตัวตึงฮะ นี่ ไม่ตายเสมอ แตกไปเองนะครับผม support นะ ฟอร์เรน sup นะ เหลือเชื่อ ฟอร์เรน sup เอา carry ไม่ลงนะครับ ขาดม้านะ ไม่น่าแตก บ้านนี้ไม่มี rank breaker เหมือนกันนะครับ นาคอส มา เตะได้ครับ เทลยิง stun โอ้ยไหวไหมเนี่ย ยอนผมจะตายไหมยอน เฮ้ย เฮ้ย โคตรตึง โคตรตึง นี่ ฉี่ได้เตะเบิร์นอยู่นะ เรียบร้อย ยังไม่แตก เดี๋ยวไปสู้กับดาร์กก่อนนะครับ ค่อยมาลุ้นกันใหม่นะครับ นี่ยังไม่มีม้านะเนี่ย อีกบ้านก็ยังไม่มีม้านะครับผม เขาเป็น demigod นะ น่าจะหวังให้นาคอสเนี่ยทำ damage นะ ม้ามาพอดีครับ เพราะฉะนั้นผมคงต้องขาย ตีแรกทิ้งนะครับ ลิกเตอร์ด้วย เขียวครับ เขียวสมุดเขียวแล้วก็ทอย นี่ทอยไป แล้วก็เอา อันนี้ นี่ เนี่ย เฮ้ย อันนี้ มีสมุดเขียว นี่ละกัน แล้วก็ มี Rank Breaker ด้วย ใส่สมุดเขียวให้เทลไหนอะเทล Rank Breaker ครับ บ้านนี้มีม้า2ดาวนะครับ มีสมุดเขียวด้วย มาครับ ม้าก็มาสิครับผม โอ้โห สวย 2ดาวหมด เรียบร้อย เอาม้ามา โยกม้ามาครับ แล้วครับผม เทลครับ ยิงสตาร์ทไปครับ ฉีว่างครับ ฉีตีอีกสักรอบได้ไหม เรียบร้อยเลยยกไป เรียบร้อยครับ อย่างนี้ นี่ไงม้าตายอีก1รอบครับผม วิกเตอร์ skill เรียบร้อย โอ้โห จบแบบสวยงามครับคุณผู้ชม ไงล่ะ โคตรตึงโคตรอันตรายครับ 6 carry 3 Demon Hunter นะครับคุณผู้ชม ลบอย่างเยอะโหจบไวนะ รอบที่ 26 ก็จบแล้วนะครับผม ถ้าจะบอกว่าไอเทมดี ก็ดีมั้งนะครับ <laughs> แต่ก็ถูๆให้แล้วนะครับ เล่น 6 carry นะครับผม น่ะ เป็นไงล่ะ อีกบ้านก็มีม้านะแต่ว่าโดนยัดเข้าไปร้องเลย นี่ครับ โคตรตึงครับ 6 carry 3 Demon Hunter นะครับผม แล้วก็ ใช้ฉีเป็นตัวล้วงคู่กับยอนะครับ โคตรตึงครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม มีคอมเมนต์คอมโบแล้วก็แนะนำด้านล่างคลิปได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมติดตามชมคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับ โปรดใช้คอวยในการรับชมนะครับเพื่อนๆ